อรุณสวัสดิ์ ใครเห็นอะไรมั่ง อีต้นเขียวๆมันเริ่มขึ้นมาลอมแลมลอมแลมแล้วอะ นั่นบ่อปลาของเรา แล้วก็ให้คนมาตัดหญ้าแล้วก็ฉีดยาไปเลย แต่ตอนนี้มันเริ่มขึ้นมาแล้วดูสิเป็นแนวเลย มันคือกระถิน ยักษ์
จริงด้วยพอมานั่งดูอีกที ไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว วันนี้ทำไมมันรู้สึกอึดอัดตัวแน่นตัวไปหมด วันนี้จะถ่ายตอนปิดโรงยิมให้ดูนะว่ามืดขนาดไหนเมื่อวานนะปิดแต่ไม่ได้ถ่าย ก็เลย มัวแต่ตื่นเต้นปิดไฟอาจารย์อยู่ วันนี้เดี๋ยวถ่ายดูฉันใส่กางเกงซับเนี่ยไม่งั้นจะเห็นจีมี่อยู่แล้ว โอเค ไปโรงยิมกันรับหน้าที่ปิดโรงยิมค่ะตอนนี้ครูดาวอยู่เหนื่อย เดี๋ยวเท่านี้น้องเกด ผู้ช่วยมาปิดโรงยิมด้วยทุกวันเลย ไม่งั้นอยู่คนเดียวนะเว้ยกลัว คนอื่นบอกจะมาก็ไม่มาทิ้งกันหมดเลย
น้ำเสร็จ ไม่ได้ล้างจมูกเลย ตอนเวลา มันปิดโรงยิมมันมืดมืดอะก็เลยไม่ได้ถ่ายมันต้องเปิดไฟฉายแล้วมันก็น่ากลัวเราจะเสียเวลาไม่ได้เลย วันนี้ก็ยังมี น้องอยู่ช่วยอยู่ พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งเดี๋ยวเจ้าของโรงยิมจะกลับมาละ เราก็จะไม่อยู่ตาเราไปมั่ง เจ็บหัว อันนี้จะทำอะไรวะลืม ช่างมันลืมก็ลืมเดี๋ยวเช็ดหน้าเช็ดตาก็นอน คิดได้ก็ค่อยทำ ไม่ต้องกังวลมาก เนาะ ค่อยๆทำให้ดีที่สุด ขอให้มัน ลุล่วงด้วยดี ขอให้ผลสำเร็จมัน ทำได้จริงๆสักทีเถอะ